ก็ฝากดูแลให้ด้วยถ้าป้าไม่มา
<laughs> ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางกลับนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ มาทำไร่มันสำปะหลังนะคะ
มาไอ้นั่นก็
หนทางก็รู้สึกว่าจะ adventure มากๆเลยนะคะ
วิบากหน่อย
ใครที่ชอบทางวิบากนะคะ มาเจอกันได้ที่
ไร่จันตะ
ไร่จันตาการ์เด้นนะคะ
ลงวิบากหน่อยค่ะ เดี๋ยว
มันลิงนะคะ
อ่ะมันลิงเดี๋ยวจะพาไปที่เขาต้มน้ำปูก่อนไปเอาของ
เดี๋ยวเราจะไปดูเขาต้มน้ำปูกันนะคะ
เออใช่ใช่เดี๋ยวเลี้ยวรถก่อน
อ่า
เลี้ยวรถก่อน
ตรงนี้ก็ คือคุณ
ยกขานะคะลูกวิบาก
คุณหญิงจันเนี่ยเขาไม่ชอบความสบายเท่าไหร่นะคะ
อ่า
เขาอยู่ที่บ้านที่ไม่สบายสบายนะคะเขาก็ไม่ชอบนะคะ
ไม่ชอบรำคาญ
เขาชอบความวิบากมาก ตรงนี้ก็เป็นบริเวณเอ่อไร่นานะคะ นี่เขาก็ปลูกข้าว เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าเพื่อนบ้านเขาทำอะไรกันนะคะ
อ่าต้มน้ำปูจ้ะ เอารถจอดก่อน
โอ้กลิ่นฉุนมาก
โอ้หอมหอม
กลิ่นฉุนมากจริงๆ
หอมหอมน้ำปู อ่า
ค่ะก็
โอ้นี่เป็นไร่นา
นี่เป็นบรรยากาศนะคะ เป็นบรรยากาศ
ปลูกข้าว
บริเวณด้านล่างของไร่จันตาการ์เด้นนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่พื้นที่ของเรานะคะ ตรงนี้ก็เป็น เหมืองน้อยๆนะคะ ให้น้ำไหลนะคะ เป็นทางน้ำ ค่ะ มาดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะ มาดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะ นี่